ลองเคาะเอาในป่าหญ้าดู อยู่ในป่าหญ้านี่เอง กัดใหญ่ด้วย โอ้โหไม่โดน กัดสองกัดทีสองที่ว่าโดนไม่โดน ลองเปลี่ยนสีดูครับ โดนจนได้โดนจนได้โดนจนได้ไม่ส่งให้เลยนะ กัดแบบนี้ไม่ส่งให้เลยนะ ว้าย เปลี่ยนสีหน่อยเอาเรื่องเลย เปลี่ยนสีหน่อยเอาเรื่องเลย กัดเรียบร้อย เป็นปลาช่อนมุมนาน้ำขังอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนไม่รอดแน่นอนครับ เมื่อกี้ตีเป็นสีเหลืองครับผมลองเปลี่ยนเป็นสียอดฮิตดูครับ สี นกแก้วสีนกแก้วสีนกแก้ว โอ้โหใสสวยด้วยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ครับจากค่าย Hunter ครับกับปลาช่อนนาไซส์สวยๆเลยครับ O'ri ครับ O'ri นะครับ ก็ขนาดก็พอดีครับ น้ำหนักก็ประมาณ6กรัมเนาะแล้วก็ตัวเหยื่อก็ประมาณ3ถึงไม่น่าจะถึง 3.5 ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ Hunter ตัวใหม่ครับจากค่าย Hunter ครับ O'ri ครับ สีนกแก้ว สีเด็ดเลย สียอดฮิตสุดยอดครับพี่คน O'ri ครับฝากไว้ด้วยครับ